ดูเหมือนการฟื้นตัวของจ้าวลู่ซือ นางเอกสาวชื่อดังจะดีวันดีคืน หลังเผชิญอาการป่วยหนักจากโรค Conversion Disorder ซึ่งเป็นภาวะปัญหาสุขภาพจิตที่ส่งผลต่อการทำงานของสมอง ทำให้มีปัญหาทั้งการพูดและการเดิน ล่าสุดหลังอาการดีขึ้น เจ้าตัวเดินทางไปทำการกุศลเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจที่ทิเบต แต่โดนชาวเน็ตจีน ตามแขวะไม่เลิกบอกสร้างภาพ หลังมีกล้องตัวใหญ่เดินตามเก็บภาพ หลังจากที่จ้าวลู่ซือล้มป่วยกระทันหัน จนกลายเป็นข่าวใหญ่โตถึงปัญหาสุขภาพที่ดูท่าว่าจะเรื้อรังมานาน ก่อนสะสมทำให้ร่างกายแทบจะกลายเป็นอัมพาต ล่าสุดหลังฟื้นตัวดีแพทย์ได้แนะนำให้นางเอกสาวเข้าร่วมทำกิจกรรมเชิงบวก เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ ส่งให้จ้าวลู่ซือตัดสินใจ เดินทางไปทิเบตเพื่อพักใจและปลดปล่อยความเครียดที่สะสมมานาน การเดินทางของเธอในครั้งนี้จึงได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างมาก อย่างไรก็ตามการกระทำของเธอกลับกลายเป็นว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และทำให้เธอไม่เป็นที่ชื่นชอบมากขึ้นกว่าก่อนที่เธอจะพักงานไปรักษาร่างกายเสียอีก ตามรายงานของ คิว คิว หัวข้อที่กำลังเป็นกระแสบนเวยป๋อมีชื่อว่า จ้าวลู่ซือไม่ต้องการไม้ค้ำยัน มียอดผู้เข้าชมมากกว่า สี่สิบห้า ล้านครั้ง หลังชาวเน็ตสังเกตว่าแม้จะเดินบนทางลาดชัน และถนนที่ไม่เรียบ แต่เธอก็ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ สะดวกผิดกับคนที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการป่วย การวิจารณ์ครั้งนี้เกิดจากการสังเกตของชาวเน็ตที่มองว่า แปด วันก่อนหน้าที่จ้าวลู่ซือจะเดินทางไปทิเบต มีคนเห็นนางเอกสาวยังต้องใช้ไม้ค้ำยันเพื่อเดินเล่นในเมือง ซึ่งในเวลานั้นเกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือด บางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่าเธอฟื้นตัวได้เร็วขนาดนั้นได้อย่างไร ตามรายงานของ คิว คิว ยังบอกอีกว่าการไปเดินขึ้นเขาลาดชันที่สภาพอากาศเบาบาง โดยไม่ใช้ไม้ค้ำยัน เธอสามารถทำได้อย่างไร การฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนี้จึงทำให้เกิดการเหน็บแนม โดยผู้คนเรียกเธอว่าปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ หลายคนกล่าวหาว่าที่ผ่านมาเธอใช้ไม้ค้ำยัน เพียงเพื่อเรียกคะแนนสงสารให้คนเห็นใจเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นการตัดสินใจของจ้าวลู่ซือที่จะไปเยือนทิเบต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องสภาพอากาศที่เลวร้าย และภูมิประเทศที่ยากลำบาก ในขณะที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้น ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของเธอ บางคนรู้สึกว่าเธอกดดันตัวเองมากเกินไป ในขณะที่บางคนก็สงสัยถึงความจริงใจในการเดินทางครั้งนี้ แม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นแผนการเดินทางแบบส่วนตัว แต่สังเกตเห็นว่ามีตากล้องมืออาชีพคอยติดตามถ่ายภาพและคลิปของเธอตลอด และภาพถ่ายของเธอจำนวนมากก็ปรากฏบนอินเทอร์เน็ตตามมา นอกจากนี้จ้าวลู่ซือยังปรากฏบนรายชื่อหัวข้อที่เป็นกระแสบนเวยป๋อบ่อยครั้ง โดยมีการโต้ตอบเกิน หนึ่งร้อย ล้านครั้งเลย ทีเดียวแม้ว่าจ้าวลู่ซือมีเจตนาดีสำหรับการเดินทางไปทำการกุศลครั้งนี้ แต่ชาวเน็ตหลายคนก็พากันกล่าวหาว่าเธอแค่แสดงละคร เพื่อให้คนทั่วไปกลับมาชื่นชอบ อย่างไรก็ตามความสงสัยเกี่ยวกับการกระทำต่างๆของจ้าวลู่ซือ ตั้งแต่อาการป่วยและภาพขณะป่วยที่ถูกปล่อยออกมาบ่อยครั้ง สะท้อนให้เห็นว่าเธอสูญเสียความเชื่อใจและความปรารถนาดีจากผู้ชมไปไม่น้อย เพราะก่อนหน้านี้นักแสดงสาวยอมรับว่าเธอใช้ความเจ็บป่วยของตัวเองเพื่อการตลาด ซึ่งทำให้ผู้คนสูญเสียความไว้วางใจในตัวเธอ การที่เธอทำให้ผู้ชมมีความเห็นแตกแยก จึงเป็นเหมือนการปิดตายเส้นทางในวงการบันเทิงของของตัวเอง แม้กระทั่งในช่วงที่เธอป่วยหนัก การเรียกร้องให้คว่ำบาตรและขึ้นบัญชีดำ จ้าวลู่ซือก็แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ ชาวเน็ตจำนวนมากไม่เพียงแต่แสดงความไม่เห็นอกเห็นใจ แต่ยังแสดงความหงุดหงิดกับสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นกลวิธีประชาสัมพันธ์ที่โจ่งแจ้งอีกด้วย ก่อนหน้านี้บล็อกเกอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามกว่า สิบ ล้านคนได้โพสต์วิจารณ์จ้าวลู่ซือโดยบล็อกเกอร์เขียนว่า ชื่อของจ้าวลู่ซือปรากฏขึ้นในผลการค้นหาเกือบ สองร้อย รายการในเวลาเพียงหนึ่งเดือน ระหว่างที่เธอกำลังพักฟื้น และแค่วันเดียว หลังจากกลับมาชื่อเธอขึ้นในผลการค้นหาเกือบ สามสิบ ครั้ง และนั่นยังไม่นับรวมการค้นหายอดนิยมระหว่างการโปรโมทซีรีส์ The Story of Pearl Girl การค้นหาเกี่ยวกับเธอส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับอาการป่วยของเธอ ซึ่งกินเวลายาวนานให้คนพูดถึงตลอดช่วงปีใหม่และตรุษจีน แต่หลังจากที่ได้ยินเรื่องอาการป่วยของเธอ คุณรู้สึกเห็นใจเธอจริงๆเหรอ คุณเห็นอกเห็นใจกับความยากลำบากของเหล่าคนดังจริงเหรอ ในขณะที่อินฟลูบล็อกเกอร์อีกราย ล้อเลียนเธอว่า จ้าวลู่ซือเป็นคนส่อหลายๆคน จึงหวังว่าจ้าวลู่ซือจะไม่กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกลยุทธ์การเรียกร้องความสนใจอีกต่อไป รายงานระบุเพิ่มเติมว่าบล็อกเกอร์หลายคนกล่าวหาว่าจ้าวลู่ซือและบริษัทของเธอได้บันทึกวิดีโอที่แสดงให้เห็นการต่อสู้ดิ้นรนของเธอในช่วงที่ป่วย แต่หลังจากรับรู้ถึงปฏิกิริยาของสาธารณชนที่หลากหลาย และวิจารณ์ไปในทางลบ พวกเขาจึงลังเลที่จะเผยแพร่วิดีโอเหล่านั้น นอกจากนี้ การที่เธอโพสต์ข้อความเกี่ยวกับงานการกุศล และการช่วยเหลือเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวบ่อยครั้ง ก็ทำให้เกิดความสงสัยเช่นกันบางคนเชื่อว่าการกระทำเหล่านี้เป็นเพียงการแสดงเพื่อดึงดูดความสนใจเท่านั้น ภาพลักษณ์ของจ้าวลู่ซือตอนนี้ถูกตีตราในความคิดของชาวเน็ตหลายๆคน ในฐานะดาราที่คำนวณมาแล้วอย่างดีเพื่อเรียกร้องความสนใจ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงถือเป็นสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงสำหรับจ้าวลู่ซือ เพราะหากเธอยังคงเดินตามเส้นทางนี้ต่อไป เธออาจถูกตัดหางออกจากวงการบันเทิงตลอดไป ก็เป็นด้งหน้า เธออ้างว่าเธอไม่อยากใช้พื้นที่สาธารณะ แต่หลังจากล้มป่วย เธอก็ไม่เคยหยุดพัก แต่กลับโพสต์รูปภาพและวิดีโอเพื่อสร้างกระแสแทน มันรู้สึกเหมือนการแสดงจริงๆ ถ้าคุณป่วยคุณควรพักผ่อน ให้เพียงพออย่ามัวแต่หันไปหาความสนใจจากอินเทอร์เน็ต เพราะมันจะส่งผลเสียตามมา อย่างไรก็ตามบางคนก็ปกป้อง โดยระบุว่าไม่ว่าจ้าวลู่ซือจะทำอะไรยังไงคนก็คอยจับผิดและวิจารณ์เธออยู่ดี